ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ รายละเอียดทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ทีนี้มาดูของจริงครับ ฟ้าก็ไม่เป็นใจอีกแล้ว มีแต่เมฆ ครับ เปิด ว้าว มาแล้วครับนี่ครับ สองแรงครับสองแรง สองแรง แดดไม่มีนะครับวันนี้วันที่15ก็ยังอยู่ในช่วงมรสุมนะครับพายุเข้า แดดไม่มีแต่มั่นใจได้นะครับ สำหรับชุดนี้ ท่อออก2 นิ้วแต่เรารีดขึ้นมาเป็นนิ้วครึ่งนะครับ ที่รีดเพื่อดันให้แรงนะครับ แต่จริงๆแล้วได้น้ำเท่ากันครับได้น้ำเท่าเดิมเท่า2 นิ้วเลยครับ ขอให้น้ำเยอะนะครับน้ำเยอะน้ำมาก บอกผมได้อยากได้ตัวแรงๆผมจัดให้ครับ ในราคาเบาๆย่อมเยา คุยกันได้ครับ คุณครูก็เป็นของคุณครูอีกแล้วครับชุดนี้ ก็เอาตัวแผงชุด หอยโข่ง ก็เลยสั่งชุด submerse เพิ่มนะครับ ก็เป็นพี่สาวนะครับเนาะ พี่สาวของคุณครู ก็ ไม่ว่ากันครับ คือกลัวหายครับฉันจะติดเอาไว้ก็กลัวหายก็เลย ใช้ เป็นชุดเดียวใน2ระบบครับ แต่ถ้าเป็น2แรง4แผง อย่างเดียวนะครับราคาอยู่ที่ 30,000 บาทครับ ของ submerse นะครับ ของ submerse 30,000 บาทเป็นชุดส่งนะครับ ชุดส่งช่วยติดตั้งด้วยครับ เพียงท่านมีเหล็กมีอะไร ให้พวกเราเดี๋ยวเราไปช่วยทำ เบ็ดเสร็จเรียบร้อยให้น้ำไหลแบบนี้ครับ เรายิ้มเกษตรกรยิ้ม เรากลับ ด้วยความภาคภูมิใจนะครับ แต่ถ้าน้ำน้อยน้ำไม่มี หรือน้ำมัน ไหลไม่อิ่มตานะครับเราก็จะคำนวณหา คือหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าและเกษตรกรนะครับ ตัวกันพังนะครับก็ แรงมากครับ ขนาดแดดไม่มีนะครับ เต็มท่อครับดูครับสะใจมากเต็มท่อครับ ครับผมหากสนใจก็โทรมาได้ครับ กับเบอร์โทรที่อยู่ใต้คลิปเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับนะ ท่านใดติดตามผมก็จะเห็นผมเรื่อยๆว่าผมจะไปทำงานที่ไหน เป็นอย่างไร ที่ผมคำนวณออกมานะครับที่ผมยังไม่มีคลิป ที่ลูกค้าติดไว้นะครับไม่มีคลิปเรื่องเสียนะครับ ผมคำนวณออกมาแล้วว่า ปั๊มตัวนี้จะใช้แผงเท่านั้นเท่านี้นะครับ มันเลยไม่เสียนะครับที่ผมติดมาเลยไม่มีคลิปที่ได้ไปเคลมลูกค้าบ้างอะไรบ้างไม่มีเลยครับ เพราะเราคำนวณให้มันตรงมาตรฐานนะครับเนาะ พอตรงมาตรฐานปุ๊บ ผลเสียมันก็ไม่มีนะครับผลเสียไม่ตามมาเราก็สุขใจอิ่มใจไปด้วยกันทั้งคู่นะครับสำหรับผมช่างรุ่งโซล่าเซลล์และก็เกษตรกร สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับนะ ผมช่างรุ่งโซล่าเซลล์ หรือว่าเซียงลุยทุ่ง ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ครับมาถึงการใช้งานจริงนะครับเนาะ นี่เป็นวันใช้งานจริงนะครับ
โอเควันนี้เรียบร้อยวันนี้น้ำไหลแรงแดดดี
ครับ ครับ คุณครูอยู่ที่ไหนครับ
อยู่บ้านหนองหัวฟานตำบลหนองหัวฟานอำเภอขามสะแกแสงนครราชสีมา
ตำบล ครับหากใครสนใจมาดูงานได้ที่
นี่แหละบ้านหนองหัวฟานนี่แหละมาได้เลยสวนน้ำอภิญญาปงเด้อมาถามหาเนี่ยแล้วอันนี้สูบน้ำเข้านา
ครับผม
สูบน้ำจากคลองลึกมากแต่ก็สามารถดูดขึ้นมาได้
เป็นไงเนาะระบบการทำงานของช่างรุ่ง
โอเคช่างรุ่งโอ้เรียกเมื่อไรมาได้มานั้นเลยบริการดีมากติดต่อได้เลยนะคะ
ครับ ครับผม
ยังไงสนใจติดต่อช่างรุ่งกดในเฟซบุ๊กขึ้นเลยใช่ไหม
ครับ
เขียนช่างรุ่งโซล่าเซลล์ขึ้นไหม
ครับเข้าไปดูใน YouTube ก็ช่างรุ่งโซล่าเซลล์ก็เห็นครับ
ช่างรุ่งโซล่าเซลล์แล้วก็จะขึ้นมาแล้วก็จะเห็นเองว่ารายละเอียดยังไงก็ติดต่อที่ช่างอีกที
ครับผม
อ่า
ครับขอบคุณมากครับ
อ่า
การใช้งานจริงนะครับของวันนี้ จะให้ดู
โอเค อันนี้
ฝาหลัวครับ
เนี่ยทำ
นี่คือฝาหลัวแต่นี่คือประสิทธิภาพนะครับเนาะ
ต่อไป อันนี้อะไรอะไรลูกเดี๋ยว
สูบน้ำเข้านาครับ
ต่อมาวันนี้จะสูบเมื่อวันนี้
นี่ครับ
อ๋อนี่หัวสโลไว้สูงนี่ใช่ไหม
มา ทดสอบและวางระบบให้
เอา
ตัวไม่เข้าใจก็
ไม่ได้ไม่ ทางกันต้องเอาลง
take care ครับ
ลงมาถึงที่ก็ได้ลงมาอีกสักนิดนึง พอน้ำมันลดก็ลงให้เลยก็ได้
ครับผมแรงครับ แรงเนาะครับเนาะ แรงเนาะครับ ดูครับดูความแรงครับ สะใจมาก ขอให้มีน้ำนะครับ